วันนี้อยากจะพูดเรื่องหมอดู ตามกระแสนะคะ ที่เขาพูดถึงกันว่า หมอดูคู่กับหมอเดา หมอดูเป็นเรื่องงมงาย อันนี้ต้องแยกให้ออกกับพุทธทำนายนะ อย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทำนายเอาไว้ หรือพระครูบาอาจารย์พระเกจิที่ท่านมีญาณอย่างรู้อะ อันนั้นท่านทำนายเอาไว้นี่คนละอย่างนะ จะไปเทียบกับหมอดูทั่วๆไปที่เขาเรียนตามตำรานั้นไม่ได้ คนที่เขาดูแม่นมันก็มีนะ ส่วนคนที่เขาดูแบบใช้หลักจิตวิทยามาร่วมด้วยมันก็มี เพราะฉะนั้นเราจะไปดูหมอดูเราก็ต้องต้องฉลาด ฉลาด ฉลาดดูฉลาดเลือกว่าเราจะเลือกหมอดูคนไหน ทีนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่พระครูบาอาจารย์ที่ว่าท่านเป็นผู้มีญาณอย่างรู้นะ จะขอยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อจรัญ เพราะว่าเคยไปบวชที่วัดอัมพวันเนี่ย สามรู้จักสามหรือสี่ครั้งนี่แหละ มีมีโอกาสได้พบหลวงพ่อจรัญรู้สึกจะหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละ จำไม่ได้ มีมีครั้งหนึ่งนะ ตอนนั้นมีผู้ปฏิบัติทั้งศาลาทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ประมาณน่าจะประมาณห้าร้อยคนได้ ทีนี้หลวงพ่อจรัญท่านก็บอกว่าให้ทุกคนน่ะนั่งสมาธิ แล้วก็อยากจะถามอะไรให้ถามในสมาธิ ทุกๆคนก็นั่งสมาธิแล้วก็ถาม ถามคำถามของอ่าแต่ของแต่ละคนไป ทีนี้หลังจากนั้นหลวงพ่อจรัญท่านก็ตอบคำถามของแต่ละคน ก็ท่านก็ตอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มาถึงคำถามที่เราถาม แล้วท่านก็ตอบตอบตรงกับที่เราถาม ก็เลยบอกโอ้ เป๊ะเลยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็พอหลังออกจากห้องเป็นศาลาแล้วเนี่ย เราก็มาคุยกับเพื่อนๆ ทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยว่า ท่านตอบตรงกับที่ถามได้ได้คำตอบ ทุกคนได้คำตอบหมดแปลว่าท่านมีมีญาณอย่างรู้จิตใจคนรู้ความคิดคน พระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่จะเอ่ยถึงก็คือหลวงปู่ศิลา ที่ว่าคนดังดารานักร้อง ที่ว่าเคยไปกราบนมัสการท่านนะคะ ก็ได้พูดถึงเล่าถึงท่านว่าท่านรู้วาระจิตคน ท่านจะทักขึ้นมาเลยว่า คนนี้คิดอะไรอยู่หรือกำลังทำอะไรอยู่ ท่านจะรู้ ถ้าทำนายคำทำนายจากพระครูบาอาจารย์เกจิที่ท่านมีญาณอย่างรู้กับหมอดูทำนายทั่วไปนี่มันต่างกัน เพราะว่าหมอดูเขาก็ทำนายตามตามตัวเลขนะ แล้วก็ใช้วิธีคำนวณหรืออะไรมันหลากหลายนะ แต่พุทธทำนายหรือคำทำนายจากพระเกจิ พระที่มีญาณอย่างรู้ท่านรู้จากญาณของท่านนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังว่าต้องแยกให้ออก ไม่ใช่ไปตีรวมหมดว่าอ่าเป็นเรื่องงมงาย มันไม่งมงายนะ ในสิ่งที่ท่านรู้เห็นอดีตอนาคตปัจจุบันไม่งมงาย คุณต้องเข้าถึงแล้วคุณจะจะเข้าใจจะเชื่อ แต่ถ้าคุณปฏิบัติยังไม่เข้าถึง คุณก็จะมองเป็นเรื่องงมงาย มันต่างกันนะ